สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้มีหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมรวมถึงสถานการณ์เร่งด่วนครับท่านสิระเจนจาคะครับท่านหลังจากที่ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมสุดครับท่านอย่างเหลือล้นกันเลยทีเดียวเกิดอะไรขึ้นจ้ะเนี่ยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ได้มีปากเสียงครับท่านกับหมอเหรียญทองแน่นหนานั้นเนี่ยปมประเด็นอะไรวะเนี่ยบุกโรงพยาบาลสนามครับท่านในช่วงที่เกิดเหตุการณ์โรคระบาดอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมมีการชี้กันไปชี้กันมาปะทะคารมนะครับท่านผู้ชมเอ๋ยที่ไหนวะเนี่ยเห็นบางข่าวก็ลงนะครับท่านสิระบุกโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะแต่ผมไปสืบค้นมาแล้วนะครับท่านผู้ชมเหมือนกับไปบุกโรงพยาบาลสนามแล้วเกิดอะไรขึ้นจ้ะเนี่ยหลังจากที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นะครับท่านผู้ชมอะไรวะเนี่ยยื่นศาลครับท่านสิระหมิ่นอย่างนั้นหมิ่นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมสิระก็เจอคุก6เดือนครับท่าน1ปีบ้าง6เดือน3เดือน2เดือนว่ากันไปยังเอาสิระไม่ลงนะครับท่านผู้ชมรอลงที่อาญาครับท่านสุดท้ายตอนนี้เป็นอย่างไรจ้าด่วนครับท่านสิระเจนจาคะนะครับท่านผู้ชมเจอหมอเหรียญทองครับท่านน็อกกันเลยทีเดียวนะเนี่ยโดยตอนนี้ศาลฎีกาครับท่านสั่งยืนนะเนี่ยสิระเจนจาคะจำคุก6เดือน20วันครับท่านเข้าเรือนจำทันทีไม่มีการรอลงอาญานะครับท่านผู้ชมก็ไปที่ติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับท่านผมก็เลื่อนไปเจอนะเนี่ยในโซเชียลนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยทำไมวันนี้ชื่อสารวัตรภูเก็ตออกมาเยอะจังวะตอนนี้สารวัตรภูเก็ตตอนนี้อาจจะยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ว่าไข่วะเนี่ยอ๋อตอนสิระเจนจาคะเป็นสสสมัยแรกๆนะครับท่านผู้ชมพลังประชารัฐมันก็เป็นสมัยเดียวนี่หว่าเกิดอะไรขึ้นจ้ะเนี่ยโอ้ยได้ไปมีปากเสียงกับผู้กำกับหรือว่าสารวัตรนะครับท่านผู้ชมที่ภูเก็ตครับท่านส่งผลให้มีปากเสียงอะไรกันประมาณนี้นั้นเนี่ยมีการชี้หน้ากันไปชี้หน้ากันมาตอนนี้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นะครับท่านผู้ชมอาจที่จะยิ้มน้อยยิ้มใหญ่หมอเหรียญทองเหรอจ๊ะยิ้มเลยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าสิระครับท่านสามศาลนั้นเนี่ยพ่ายลวดครับท่านไม่มีการลงอาญาครับท่านคอตกหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจไม่มีเหตุให้ประกันตัวนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเป็นศาลฎีกาแล้วครับท่านยืนแล้วเนี่ยจำคุกครับท่านก็เข้าสู่เรือนจำอย่างเป็นทางการเอเชียนเกมกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับท่านผู้ชมอะไรวะเนี่ยเขมรครับท่านสอที่ลุกไทยนะครับท่านอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวส่งผลให้ตอนนี้นะเนี่ยนายกอิงครับท่านเจอวางสนุกแล้วนะครับท่านผู้ชมเหมือนกับประหนึ่งดุดสะดุดขาตัวเองก็อาจเป็นได้ครับท่านหลังจากมีคลิปเสียงอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมโทรครับท่านหลังบ้านนะเนี่ยต่อฮุนเซนนะครับท่านตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างจ๊ะเจอฮุนเซนครับท่านเล่นเขาแล้วนะเนี่ยปล่อยคลิปเสียงนะครับท่านผู้ชมหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรต้องจับตามองครับท่านแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจะเนี่ยก็มีหลาย scenario นะครับท่านผู้ชมบางส่วนก็ประเมินว่าเนี่ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยแบบนี้มันอ่อนเกินไปแล้วนะเนี่ยโดยถอยได้นะครับท่านผู้ชมแต่ถอยได้ควรถอยแบบมี limit ครับท่านชีวิตไม่เกินร้อยเลยนะแบบนี้แล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าถ้าเกิดสมมุติยังโดน ยังอ้อมแอมอ้อมแอมนะครับท่านผู้ชมยังอยู่ชองดองชองดองแบบนี้ครับท่านก็เตรียมจบหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมเพราะว่าอันนี้ครับท่านหลังจากเจออะไรวะเนี่ยปล่อยคลิปเสียงนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ครับท่านอิงก็ประกาศหลังจากนักข่าวไป สัมภาษณ์นะครับท่านจากนี้จะมีการเจรจากันอะไรอีกไหมนะเนี่ยกับทางเขมรครับท่านหลังจากเจอฮุนเซนเล่นเขาแล้วตอนนี้มุ่งหน้าสู่ขาขึ้นแต่ไอ้ขาขึ้นที่ว่าไม่รู้จะขึ้นไก่หน้าผากหรือเปล่าโดยตอนนี้ถ้าเกิดยังใช้มาตรการแบบอ้อมแอมอ้อมแอมนะครับท่านผู้ชมไม่เป็นโลไม่เป็นพายแบบนี้ครับท่านก็เตรียมนะครับท่านผู้ชมเตรียมอะไรจ้ะเนี่ยเตรียมเหมือนกับว่าโอ้ยเข้าทางพวกม็อบต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมตอนนี้เหมือนกับสร้างความชอบธรรมให้เลยครับท่านเหตุมาแบบนี้เว้ยเฮ้ยส่วนผลละจ้าออกมาเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมทีนี้ครับท่านหลังจากวันสองวันก่อนนะเนี่ยจตุพรก็โดนตีกินไปทีนึงแล้วเมื่อวานผมก็ทำข่าวแล้วนะครับท่านเฮ้ยหลังจากไปสืบนั้นเนี่ยจตุพรก็ไม่เคยหนีไปนี่หว่าอะไรวะเนี่ยลี้ภัยไปกัมพูชาเห็นฮุนเซนออกมาเคลมเฮ้ยน้องจตุพรใจเย็นๆหน่อยนะเนี่ยเคยลี้ภัยมาเขมรเคยให้ข้าวให้น้ำอะไรประมาณนี้จตุพรก็โต้กลับนะครับท่านผู้ชมทีนี้กลายเป็นหล่อพ้นเลยครับท่านสนธิลิ้มทองกุลเป็นอย่างไรบ้างจ้าฮุนเซนก็มายกระดับให้นะครับท่านยกอะไรวะเนี่ยสนธิลิ้มทองกุลเป็นภัยครับท่านความมั่นคงของเขมรนะครับท่านผู้ชมผ่านมายังไม่ทัน48ชั่วโมงครับท่านอิงก็เจออีกแล้วนะเนี่ยก็ต้องจับตามองครับท่านถ้าเกิดยังกระอ้อมกระแอมแบบนี้นะครับท่านผู้ชมก็เตรียมสุดเลยครับท่านเข้าทางนะเนี่ยเข้าทางไหนจะเข้าทางกลุ่มต้านนะครับท่านผู้ชมเป็นอย่างไรบ้างจ้าตอนนี้อาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลมาแล้วครับท่านหลังจากหายไปนานนะเนี่ยปิยบุตรมาแล้วครับท่านบี้นายกอิงนั่นเนี่ยยุบสภาเถอะครับแก้วิกฤตการเมืองสกัดอะไรจ้าเนี่ยสกัดรัฐประหารนะครับท่านผู้ชมโดยรัฐประหารนี้ก็ยังไว้วางใจไม่ได้นะครับท่านเพราะอะไรจ้าเนี่ยเพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมสำหรับประเทศไทยนี้มั่นใจครับท่านว่าไม่มีการรัฐประหารนั้นเนี่ยมันก็ต้องมั่นใจอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมมั่นใจเกินไปเกิดอะไรขึ้นจ้าก็เกิดมาหลายสิบหนเลยนะครับท่านเฮ้ยอะไรก็พลิกได้นะครับท่านผู้ชมบางทีครับท่านกระแสพลิกนิดเดียวนะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นจ้ะเนี่ยก็จะเข้าทางอีกฝ่ายนะครับท่านโดยถ้าเกิดสมมุติโอ้ยผมเป็นนายกก็มีหลายฝ่ายนะครับท่านได้อะไรวะเนี่ย inbox มาถามผม ตั้งแต่ฮุนเซนบอกอะไรวะเนี่ยเตรียมจะตัดเน็ตก่อนที่ไทยจะตัดนะครับท่านผู้ชมผมเล่นแบบมาตรการซาดิสนะครับท่านผู้ชมอาจจะเป็นโลกไม่ใช่โลกชอบซาดิสก็ได้ครับท่าน ถอยให้ทีสองทีนะครับท่านเหมือนถ้าเกิดสมมติเราอยู่ในกลุ่มเพื่อนนั้นเนี่ยตอนแรกเว้ยเฮ้ยอาจจะเล่นกับเรานะครับท่านผู้ชมเริ่มจากตีเข่าก่อนแล้วก็นิ่งไว้เฮ้ยสักพักตีมือเป็นอย่างไรว่านิ่งสักพักเบิร์ดหัวกะโหลกละจ๊ะก็ยังเสือกนิ่งนะครับท่านผู้ชมทีนี้ก็อาจจะกลายเป็นเบ้ได้นะครับท่านผู้ชมเป็นอะไรวะเนี่ยถอยได้นะครับท่านแต่ถ้าเกิดสมมุติตีเข่าครับท่านเริ่มแล้วเนี่ยสักพักขึ้นมาตีตรงนี้เกิดอะไรขึ้นจ้ายังนิ่งอยู่นะครับท่านผู้ชมพอมันจะเลื่อนอีกทีนึงเกิดอะไรขึ้นจ้าเนี่ยส่วนนะครับท่านผู้ชมใช้มาตรการแบบเด็ดขาดครับท่านทีนี้ก็จะไม่กล้านะครับท่านผู้ชมแต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าจะถอยเกินไปครับท่านถอยเกินไปส่งผลให้เกิดอะไรขึ้นจ้าเนี่ยส่งผลให้ตอนนี้สอที่จะสร้างความชอบธรรมหรือไม่สำหรับใครจ้าอนุทินชาญวีรกุลครับท่านหลังจากที่กองนี้ทั้งกองเชียร์ทั้งกองแช่งนะครับท่านผู้ชมหลายฝ่ายว่าเฮ้ยตอนแรกออกมานั้นเนี่ยอนุทินว่าเฮ้ยเตรียมเก็บของนะครับท่านผมก็ไปเช็คข่าวมาแล้วนะเนี่ยรู้สึกว่าเตรียมจะเก็บของจริงเก็บของจากไหนจ้าจากกระทรวงมหาดไทยครับท่านขึ้นไปที่ห้องรองนายกก่อนนะเนี่ย หลังจากมีกระแสข่าวหมอมิ้งครับท่านนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงลีนะเนี่ยได้เดินทางเดินไปไหนจะเนี่ยเดินไปที่กระทรวงมหาดไทยหรือที่ไหนแล้วว่าเนี่ยแจ้งกับอนุทินนะเนี่ยเพื่อไทยทำการที่จะขอได้ไหมขออะไรจ้ากระทรวงมหาดไทยคืนแลกกับอะไรจะเนี่ยลือสะพัดนะครับท่าน อาทิตย์ที่แล้วเว้ยเฮ้ยลือว่าจะแลกกับกระทรวงศึกษาธิการพอตอนนี้หละจ้าลือว่าจะแลกกับกระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านผู้ชมพ่วงกับอีกรัฐมนตรีก็คือประจำสำนักนายกนะครับท่านผู้ชมอนุทินครับท่านรับไม่ได้นะครับท่านผู้ชมยืนยันว่าเฮ้ยไม่คืนมหาดไทยนะเนี่ยตอนนี้เก็บของแล้วเว้ยเฮ้ยพร้อมไปเป็นฝ่ายค้านโดยเรื่องนี้จะไม่มีอะไรหนักมากนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดสมมุติจะ เฉดพ้นจากการเป็นอะไรวะเนี่ยรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยถ้าเกิดอดีตนายกทักษิณนะครับท่านผู้ชมไม่ไปออกรายการเนชั่นเป็นบก.คนที่4ครับท่านแล้วบอกว่าเนี่ยเพื่อไทยควรที่จะอะไรวะเนี่ยเรียกคืนนะครับท่านรัฐมนตรีมหาดไทยจากอนุทินนะเนี่ยตอนแรกผมมองแบบนี้ว่าเฮ้ยอาจจะปรึกษากันนะเนี่ยเฮ้ยเนี่ยพ่อเนี่ยออกไปบอกแบบนี้แล้วเนี่ยประมาณว่าเดี๋ยวจะยึดกระทรวงมหาดไทยเดี๋ยวจะได้ออกมาอีกแบบหนึ่งนั้นเนี่ยเขาจะได้บอกว่าไม่เป็นการครอบงำสุดท้ายถ้าเกิดสมมติมีการปรับพ้นจริงนะครับท่านผู้ชมโอ้ยร้ายหน้ามากจะกว่าดีนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เป็นที่ติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับท่านส่วนตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างจ๊ะเนี่ยกำลังเลื่อนหาข่าวอยู่นะครับท่านผู้ชมเริ่มกันที่สิระเจนจาคะแล้วก็เดี๋ยวมาต่อที่เรื่องฮุนเซนครับท่านตอนนี้นะเนี่ยโดนล่อแล้วนะครับท่านผู้ชม หมอผีเล่นให้แล้วครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้หมอเหรียญทองอาจจะยิ้มกิ่มไว้เฮ้ยเสรีพิสุทธิ์อาจจะยิ้มล่านะครับท่านผู้ชมหมอเหรียญทองโค่นศิระลงแล้วครับท่านเหรียญทองสมชื่อนั้นเนี่ยไม่ใช่เหรียญเงินเหรียญทองแดงทำสิระเจนจาคะเข้าเรือนจำทันทีครับท่านสิระเจนจาคะส่อเข่าสุดนั้นเนี่ยแทบมุดลงเหวครับท่านศาลสั่งคุกฎีกานั้นเนี่ยยืนครับท่าน6 เดือน 20 วันคดีหมิ่นหมอเหรียญทองซ้ำร้ายไม่รอลงอาญาครับท่านและแบบนี้จะเป็นอย่างไรต่อจ้าโอ้ยก็อย่างนี้ เกินบทจริงๆครับท่าน แบบนี้ก็ไปต่อยากเลยนะเนี่ย6 เดือน 20 วันอันนี้ก็ประกันตัวไม่ได้เพราะอะไรจ้ะเนี่ยเพราะว่าศาลฎีกาแล้วนะครับท่านผู้ชมศาลชั้นต้นผ่านไปครับท่านประกันตัวได้ศาลอุทธรณ์ผ่านไปประกันตัวได้อันนี้ชั้นฎีกาประกันตัวไม่ได้ครับท่านไม่รอลงอาญาด้วยนะเนี่ยแล้วอีกคนหนึ่งล่ะจ้าตอนนี้เหรียญทองไอ้ไม่ใช่ใครแล้ววะสนธิยาสวัสดีครับท่านอันนี้ยังรอดอยู่นะครับท่านผู้ชมเจอเสรีพิสุทธิ์ครับท่านพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นั้นเนี่ยจัดให้หลายดอกเหลือเกินหมิ่นคดีหมิ่นต่างๆนานาจำคุก3 เดือนบ้างจำคุก6 เดือนหรือปีหนึ่งสารภาพลดโทษไปลดโทษมาหลายคดีเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะยังเหนียวอยู่นะครับท่านผู้ชมรอลงอาญาวันนี้ครับท่านมาตามสัญญานะเนี่ยไม่รู้ว่าแลมโบ้เสกสกลส่งมาหรือเปล่าหลังจากครั้งก่อนโบ้เดือดครับท่านโวยนั่นเนี่ยออกมาเว้ยเฮ้ยขอทวงพรรคคืนนะเรียกรวมไทยสร้างชาติขอคืนมาได้ไหมเว้ยเฮ้ยไม่ให้ยืมอีกแล้วเหตุเพราะอะไรจ๊ะเนี่ยพีรพันธ์ปวกเปียกนะครับท่านผู้ชมวันนี้ครับท่านหากกกต.
ทั้งหลายแหล่นั้นเนี่ยคณะกรรมการการเลือกตั้งหลงเข้ามาฟังข่าวนี้ท่านอาจที่จะเจ็บปวดเล็กน้อยถึงปานกลางตาอาจจะเมื่อยเตียนไปตัดแว่นกันได้ข่าวสดส่งเข้าประกวดสนธิยาสวัสดีหอบหิ้วหลักฐานหลังจากที่ครั้งก่อนใครแล้ววันเนี่ยชาญชัยอิสระเสนารักษ์หรือเปล่าว่าเนี่ยอดีตสสประชาธิปัตย์ครับท่านได้เดินทางไปศาลนะครับท่านผู้ชมศาลรัฐธรรมนูญหรือศาลอะไรแล้ววันเนี่ยปมยุบเพื่อไทยไม่ยุบเพื่อไทยยื่น300ไม่ใช่ หรือว่าปมทักษิณชั้น14ไม่รู้นะเนี่ยยื่นไป3ครั้งนะครับท่านศาลก็ยกหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง520หน้าวันนี้เป็นอย่างไรบ้างจ้าสนธิยาสวัสดีไม่น้อยหน้านะครับท่าน520หน้าใช่ไหมมึงเยอะไม่ใช่มึงยังน้อยเกินไปกูต้องบัฟมึงเท่าไหร่วะเนี่ยวันนี้มาแล้วจ้าสนธิยาสวัสดีไม่รู้รับลูกจากแลมโบ้เสกสกลหรือเปล่าหอบหิ้วหลักฐานครับท่านโผเดือดนะเนี่ยโอ้ยกระดาษ A4 แทบขาดตลาด820หน้านั้นคือจำนวนของกระดาษ A4 ที่ตัวเขาเองเดินเข้าไปให้ถ้อยคำกกต.ปมสอบหุ้นพีรพันธ์ครับท่าน ผมก็มานั่งนึกนะครับท่าน มันมีสัญญาณจากอะไรส่งมาหรือเปล่าวะเพราะพีรพันธ์นี่ก็สายตรงประยุทธ์นะครับท่าน สักพักผ่านมา 4-5 อาทิตย์นั้นเนี่ยไอ้นี่ไปสอบยื่นกกต.หรือปปช.ไม่รู้สอบปมพีรพันธ์ถือหุ้นหลังจากนั้นเกือบเดือนแลมโบ้เสกสกลออกมาทวงพรรคคืนแล้วเนี่ยแล้วก็ขู่ไว้เฮ้ยหรือว่าโวยว่าเนี่ยนายกอิงซะเนี่ยอะไรวะบทพ้นจากการเป็น รัฐมนตรีแล้วก็รองนายกไปซะเสียสำหรับพีรพันธ์นั้นเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะลาออกเองโบ้เดือดไม่ยั้งนะครับท่านหลังจากเดินหน้าสาบานไปสาบานมาครับท่าน ขอทวงพรรคคืนรวมไทยสร้างชาติตะเพิดไล่พีรพันธ์นั้นเนี่ยพ้นหัวหน้าพรรคเหตุอะไรจ้าเหตุเคยให้ยืมพรรคแล้วนะเนี่ยนึกว่าจะทำพรรคได้ดีสุดท้ายทำพรรคตกต่ำนะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็เป็นตราบาปเหลือเกินกันเลยทีเดียวหรือเปล่าไม่รู้นะครับท่านผู้ชมยืมอะไรไม่ยืมมายืมพรรคจากแลมโบ้และไอโบ้ก็ออกมาเฮ้ยก็ไม่รู้ว่าจะมีสัญญาณพิเศษแปลกประหลาดมหัศจรรย์หรือเปล่าไม่อาจแน่ใจแต่ตอนนี้กักตุนไว้ได้ก่อนนะครับท่านจำนวนกระดาษ A4 นั้นเนี่ยสิ้นเปลืองเหลือเกินครับท่านสำหรับต้นไม้ที่จะต้องทำกระดาษ820หน้าคือจำนวนกระดาษครับท่านที่สนธิยาสวัสดีหอบหิ้วยื่นกกต.เข้าอะไรวะเนี่ย ให้ปากคำปมสอบหุ้นพีรพันธ์นะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้ถ้ายังปกเปียกกับเขมรอยู่นะครับท่านผู้ชม คำพูดที่ลอยเข้าหูมาตอนแรกครับท่าน อิงเวลาใกล้หมดแล้วตอนนี้นะครับท่านผู้ชมเหตุเริ่มมาแบบนี้แล้วครับท่านสนองกับผลเป็นแบบนี้ล่ะจ๊ะชิบหายหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ต้องติดตามครับท่านถ้ายังไม่ใช้มาตรการเด็ดขาดก็เตรียมสอบพินาศหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจแต่แน่ใจว่าอันนี้คือปลาครับท่านแล้วก็เป็นปลาที่ เกล็ดขาวนะครับท่านผู้ชมอบกรอบครับท่านใส่ปากอร่อยทันทีนะเนี่ย นี่ปลาเกล็ดขาวอบกรอบลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์ครับท่าน500 กรัม240 บาท250 กรัม140 บาทค่าส่ง40 บาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีสั่งได้อย่างไรจ้ะเนี่ยเข้าแอปพลิเคชัน LINE แล้วเข้าที่สแกน QR code ตรงนี้ครับท่านหรือว่าเพิ่มเพื่อน add ไลน์ Nut View Shop ก็ได้หรือว่าจิ้มลิงก์ไลน์ที่ผมปักหมุดไว้บนสุดของคอมเมนต์นะครับท่านผู้ชม อะไรอีกจ้ะเนี่ยกล้วยอบธรรมชาติครับท่าน300 กรัม150 บาททุเรียนทอดนะครับท่านผู้ชม100 กรัม150 บาททุเรียนกวนยังไม่มีอันนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วเพราะอะไรจ้ะเนี่ยดันแกะกินครับท่านหยุดไม่ได้กันเลยทีเดียวขนมข้าวโอ๊ตช็อกโก้ครับท่าน original คือคำที่เขียนไว้กูจะพูดเพื่ออะไรว่าห่อละ100ถั่วตุ๊บตับนะครับท่านผู้ชม100 บาทเหมือนกันขอบคุณไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านรวมถึงคุณติ๊บนินนะเนี่ยพี่อาลีไดเกลพี่จาคนคุ้มวัดครูเค้กสวัสดีด้วยคุณสงวนศักดิ์คุณคนข้างบ้านคุณจะข้างบ้านว่ะเฮ้ยใช่ ข้างคนข้างบ้านคุณนึกถึงพี่คนข้างบ้านคุณทุกครั้งผมก็นึกไปถึงป้าผัวลุงข้างบ้านครับท่านตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างจ๊ะป้าผัวลุงข้างบ้านหายไปนะครับท่านผู้ชมอย่างไร้ร่องรอยกันเลยทีเดียวครับท่านหายไปไม่ว่านั่นเนี่ยอยู่ๆวันนี้ผมก็ลงครับท่านลงอะไรจ๊ะเนี่ยลงบันไดจากบ้านนะครับท่านผู้ชมชั้น2ลงมาชั้นล่าง เหลียวไปเห็น ว่ะเฮ้ยนี่แม่งเครื่องชั่งน้ำหนักนี่ว่าผ่านมาเดือนกว่าแล้วไม่ได้ชั่งเลยครับท่านน้ำหนักมาตรฐานแต่ก่อนอยู่ที่ 59ถึง61 กิโลวันนี้ยืนชั่งอีกทีตกตะลึงนะครับท่านผู้ชมมันขึ้นมาได้อย่างไรวะเนี่ย 71.9 นะครับท่านผู้ชมส่งผลให้ตอนนี้ครับท่านต้องเตรียมพยายามอดอยากปากแห้งเพราะอะไรจ๊ะเนี่ยต้องลดน้ำหนักนะครับท่านผู้ชมถึงว่าเว้ยเฮ้ยกางเกงยีนทำไมมันใส่ไม่ได้วะเนี่ยขึ้นมาเป็น10 กิโลเลยก็ไม่รู้ว่าขึ้นได้อย่างไรแต่อันนี้ครับท่านเอ้ยประชาธิปัตย์จะไปอย่างไรต่อนะครับท่านผู้ชมหลังจากตอนนี้เว้ยเฮ้ยนายหัวชวนครับท่านเคยเดินทางไปเยี่ยมเทพไทยเสนพงษ์นั้นเนี่ยหลังจากโดนศาลตัดสินอะไรวะ ทุจริตการเลือกตั้งหรือเปล่าวะกับน้องชายแกนั่นเนี่ยคดีนายกอบจหรือไม่ไว้ก่อนนะครับท่านตัดสิทธิ์10 ปีการเลือกตั้งคนอื่นหรือว่าไปลงเลือกตั้งด้วยหรือตลอดชีวิตแล้ววะเติมหรือไม่ไว้ก่อนไม่แน่ใจติดคุกนะครับท่านผู้ชมนครศรีธรรมราชนายหัวชวนเดินทางไปเยี่ยมชิบหายครับท่านติดโควิดแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าเทพไทยเดือดนะครับท่านผู้ชมโวยอิงนะเนี่ยบินไปอังกฤษนะเนี่ยไปในฐานะอะไรครับท่านชาวเน็ตก็แห่บอกว่าเนี่ยไปในฐานะนายกครับท่านแล้วก็ ยกนายกเศรษฐานั้นเนี่ยบินนอกบ่อยแต่ว่ามีเป้าหมายชัดเจนตอนเศรษฐาทวีสินเป็นนายกอยู่ละจ๊ะอันนี้ก็จะต้อง ไม่ใช่ไม่ได้ใช่ไม่ได้ใช่ไม่ได้เหลือเกินกันเลยทีเดียวแล้วถ้าเกิดพออิงจบไปนายกคนใหม่ขึ้นละจ๊ะไอ้นายกคนใหม่ใช้ไม่ได้นะเนี่ยอิงยังดีสักกว่าพออันนี้จบไปละจ๊ะใช้ไม่ได้นะเนี่ยไอ้คนที่มาใหม่หลังอิงเนี่ยดีสักกว่านะครับท่านผู้ชมตอนทักษิณเป็นนายกอยู่ก็ใช้ไม่ได้ครับท่านพอโดนยึดอำนาจละจ๊ะโอ้ทักษิณดีมากก็มันก็จะต้องเป็นแบบนี้นะครับท่านเป็นแบบนี้เพราะอะไรจ๊ะเนี่ยมันก็จะต้องมีการยกอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเพื่อทำให้อีกคนหนึ่งต่ำลงครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้ครับท่านหลังจากสิระเจนจาคะโดนสั่งจำคุกนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป ทีนี้มาถึงคิวของคุณหญิงสุดารัตน์ครับท่านหลังจากที่เป็นพรรคการเมืองครับท่านที่มีสส6คนนั้นเนี่ยแล้วก็รู้สึกว่าจะมีงูเห่าเยอะที่สุดนะครับท่านเพราะว่า6คน ที่มีนะครับท่าน ประมาณ5คนหรือเปล่าวะเนี่ยไปยกมือหนุนรัฐบาลอย่างนั้นอย่างนี้อันนี้ก็มีข่าวลือครับท่านลือแรกว่าอะไรจะเนี่ยลือแรกว่านั้นเนี่ยปิดดิวเรียบร้อยไว้เฮ้ย6 สสไทยสร้างไทยครับท่านหมางเมินสุดารัตน์เกยุราพันธ์นะเนี่ยเตรียมมาหนุนเพื่อไทยสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าก็จาก6คนลดเหลือ5คนครับท่านถากรบุญตยทสิทธิ์อะไรสักอย่างหนึ่งแล้ววันนี้ยังยืนยันเคียงข้างคุณหญิงสุดารัตน์ครับท่านเฮ้ยก็เพราะว่าได้เป็นสสเพราะสุดารัตน์เกยุราพันธ์ลาออกจาก ปาร์ตี้ลิสต์นะครับท่านสสปาร์ตี้ลิสต์อันนี้มาอีกคนแล้วครับท่านหลังจากมีข่าวลือนั้นเนี่ย6เสียงไทยสร้างไทยเตรียมมายกมือร่วมรัฐบาลอันนี้นายชัชวาลโต้เป็นสสงูเห่าไทยสร้างไทยร่วมรัฐบาลครับท่านแต่ยอมรับนั้นเนี่ยมีบางคนดิ้นเฮือกครับท่านนี่สุดท้ายอยากเป็นรัฐมนตรีอะไรประมาณนี้อันนี้ก็ต้องติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชมว่าคุณหญิงสุดารัตน์จะออกมาขยับเขยื้อนอย่างไรบ้างครับท่านหลังจากที่ครั้งก่อนนั้นเนี่ย ไอ้สสในรัฐบาลไม่ใช่อะไรวะเนี่ยไอ้สสในสภาต้องทำแบบนั้นทำแบบนี้นะครับท่านผู้ชมเอ้ยสอนคนอื่นมากไปครับท่านเหลียวมาที่พรรคตัวแกเองเหรอจ๊ะโอ้ยก็โดนลูกพรรคหักนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เก่งการุณก็ออกมาแล้วครับท่านไม่รู้จะไปร่วมโอกาสใหม่หรือเปล่านาวาเอกอนุดิษฐ์นาครทัพก็ลาออกมาแล้ว สิทธาธิวารีก็ออกมาแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วจะเป็นอย่างไรต่อไปจ้ะเนี่ยบางส่วนก็บอกคุณหญิงสุดารัตน์สุดยอดมากอีกบางส่วนละจะบอกปิดพรรคทิ้งไปได้เลยครับท่าน แต่ที่แน่ๆอันนี้มาอีกแล้วเว้ยสสประชาธิปัตย์ครับท่านมีกระแสลือหนาหูครับท่านยิ่งกว่าหนูหานะครับท่านผู้ชมทำไมเป็นแบบนี้นั้นเนี่ยทำไมปล่อยนายหัวชวนหลีกภัยให้เคว้งคว้างไม่ใช่เคว้งคว้างมันอะไรแล้ววะเนี่ยเคว้งคว้างกูไปเคว้งคว้างได้อย่างไรวะเนี่ยทำไมไม่มีการออกมาปกป้องนายชวนบ้างครับท่านหลังจากชวนหลีกภัยนะเนี่ยเจออะไรวะเนี่ยเด็กรุ่นเล็กกว่าครับท่านโต้กลับนั้นเนี่ยแทบสุดมุดลงเมนเลยหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจมาวันนี้ก็กระหึ่มอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมชวนหลีกภัยครับท่านจะยังอยู่ประชาธิปัตย์ต่ออีกหรือไม่รอบหน้าจะได้ลงปาร์ตี้ลิสต์ลำดับที่ปลอดภัย 1-4 1-5 หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมบางส่วนก็บอกว่าเนี่ยน่าจะยังอยู่ลำดับที่10เกินนะครับท่านไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่ปลอดภัยบางส่วนก็ยุนะเนี่ยนายหัวชวนว่าเฮ้ยลงสสเขตบางส่วนละจ้าก็ยุนะเนี่ยไม่ต้องส่งลงนะครับท่านบ้างก็บอกชวนหลีกภัยเตรียมออกครับท่านไปพักโอกาสใหม่อะไรประมาณนี้นะครับท่านสักพักผมก็ไป search ดูว่าเฮ้ยชวนหลีกภัยยืนยันครับท่านยังอยู่ประชาธิปัตย์ต่อไปนะครับท่านผู้ชมจนอะไรจะหาไม่สักอย่างนึงนะเนี่ยแล้วชวนหลีกภัยก็ยังโดนอะไรวะ กระเซาะกระแสะกระเซิงนะครับท่านอย่างไม่หยุดยั้งประชาธิปัตย์แต่ก่อนก็จะต้องออกมาโดดนะครับท่านผู้ชมปกป้องชวนหลีกภัยอย่างไม่หยุดหย่อนสสประชาธิปัตย์วันนี้ก็ยังนิ่งเงียบครับท่านไม่โดดปกป้องนายชวนหลีกภัยถูกด้อยค่าขึ้นธรรมาสน์ไม่ยอมล้างเท้าอะไรประมาณนี้ สวัสดีครับผมเดินไปตรงไหนนั้นเนี่ยผมก็จะบอกประชาชนนั้นเนี่ยอย่าเลือกพรรคนั้นอย่าเลือกพรรคนี้เขาไม่งบทำถนนอย่างนั้นอย่างนี้เลือกพรรคนั้นไม่ดีพรรคนี้ไม่ดีหาเสียงไปหาเสียงมาไม่รู้แกลืมหรือเปล่าลืมอะไรวะลืมบอกให้เลือกประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชม โอ้ยแล้วแบบนี้จะเป็นอย่างไรดีครับท่านท่าทีนะเนี่ยก็ไม่ค่อยจะมีทีท่าครับท่านชวนหลีกภัยก็ยังประกาศลั่นว่าเป็นคนดีนะครับท่านผู้ชมยืนยันนะเนี่ยไม่เคยซื้อเสียงแม้แต่บาทเดียวครับท่านยืนการลั่นนะเนี่ยไม่เคยทำธุรกิจนะครับท่านผู้ชมทำการเมืองอย่างเดียวไม่มีผลประโยชน์แอบแฝงครับท่านเป็นคนดีนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดสมมติต้องเสียตังค์แม้เพียง1 บาทเลี้ยงกาแฟ อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วได้เป็นสสยืนยันว่าอะไรจ๊ะยืนยันว่ายอมไม่เป็นนะครับท่านผู้ชมตอนนี้โอ้ยฝันใฝ่ที่ใกล้เป็นจริงเข้ามาทุกทีแล้วหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจบอกได้แต่ที่แน่ๆนะครับท่านผู้ชม โอ้ยตามรอยครับท่าน ถ้าเป็นแต่ก่อนนั้นเนี่ยสิระเจนจาคะนึกชื่อนี้ขึ้นมาครับท่านชื่ออีกคนนึงก็จะต้องมาประกบนะครับท่านผู้ชมใครล่ะจ๊ะเนี่ยเอปรินานะครับท่านผู้ชมตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างวัดโดนศาลตัดสิทธิ์นะครับท่านการเมืองห้ามลงตลอดชีวิตกันเลยทีเดียววันนี้ก็มาถึงเวลาของสิระครับท่านเจอหมอเหรียญทองนั้นเนี่ยสมชื่อไม่ใช่เหรียญเงินเหรียญทองแดงครับท่านฟ้องสิระเจนจาคะปมหมิ่นประมาทแล้วก็บุกอะไรว่าโรงพยาบาลสนามหมอเหรียญทองมงกุฎวัฒนะนะเนี่ยโดนทันที สุดทันควันนะครับท่าน ไม่รอลงอาญา6 เดือน 20 วันไม่รอลงอาญาครับท่านกุมตัวเข้าเรือนจำทันทีกันเลยทีเดียว แบบนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปวะเนี่ย ยังไม่รู้ว่าเรือนจำพิเศษกรุงเทพหรือเปล่าไม่อาจบอกได้นะครับท่านผู้ชมแต่บอกได้แน่ๆครับท่านตอนนี้นั้นเนี่ยเข้าทางครับท่านฝ่ายค้านฝ่ายแค้นนะครับท่านผู้ชมอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวปมอะไรจ้ะเนี่ยปมนายกอิงครับท่านโดนฮุนเซนนั้นเนี่ยวางสนุกเข้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านแบบนี้จะแก้เกมอย่างไรต่อไปนั้นเนี่ยโดยหลายฝ่ายก็ประเมินนะครับท่านผู้ชม ยังไปได้อยู่ครับท่านอีกหลายฝ่ายก็ประเมินละจ้าไปไม่ได้แล้วนะครับท่านผู้ชมต่างๆนานาครับท่านหลายทัศนะหลายมุมมองเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยแต่ถ้าเกิดสมมติยังคงนิ่งเงียบนะครับท่านผู้ชมอ่อนปวกเปียกครับท่านชองดองชองดองแบบนี้นั้นเนี่ยก็เตรียมนะครับท่านผู้ชมบางส่วนเริ่มกระพือฮือโหมแล้วครับท่านอนุทินพร้อมหรือไม่นั้นเนี่ยในการเป็นนายกคนต่อไปอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมอ่อนจนเกินไปก็ไม่ดีนะครับท่านถ้าเกิดตอนหลังจากนี้นั้นเนี่ยยังไม่สั่งลุยก็เตรียมชิบหายวายวอดได้เลยหรือเปล่านะเนี่ยอันนี้ก็เป็นที่เสียงแตกนะครับท่านแล้วก็มีการโทรเคลียร์กับแม่ทัพภาค2แล้วอะไรประมาณนี้สัญญาณใกล้เข้ามาขึ้นทุกทีนะครับท่านผู้ชมสอดประสานกับแลมโบ้เสกสกลก็ออกมาทวงพักคืนครับท่านแนะอิงนะเนี่ยอะไรวะเนี่ยปลดพีรพันธ์พ้นไปแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับท่านผู้ชมอนุทินครับท่านเก็บข้าวเก็บของนะเนี่ยออกจากกระทรวงมหาดไทยครับท่าน นักข่าวก็ไปถามว่าเฮ้ยไปดักรอวันนี้อนุทินก็เดินลงมาครับท่านเจอนะเนี่ยบอกเจอนายกอิงแล้วแต่ยังไม่ได้คุยกันเรื่องนี้อาจจะเพราะความสัมพันธ์อันดีที่มีกันมานั้นเนี่ยเลยไม่กล้าคุยหรือเปล่าส่งหมอมิ้งครับท่านมาคุยเรื่องที่จะขอคืนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเก้าอี้มหาดไทยนะครับท่านแลกกับสาธารณสุขหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ บวกกับอีกรัฐมนตรีหนึ่งครับท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกนะเนี่ยทีนี้เป็นอย่างไรต่อไปจ้าอนุทิน บอกยอมหักไม่ยอมงอนะครับท่านถ้าเกิดสมมติต้องเปลี่ยนกระทรวงอะไรประมาณนี้ก็เตรียมครับท่านไปเป็นฝ่ายค้านเอาหลายฝ่ายประเมินอย่างไรบ้างจ้าบ้างก็เดือดนะครับท่านผู้ชมเดือดอย่างกับว่าตัวเขาเองจะได้เป็นรัฐมนตรีหรือว่าหลุดรัฐมนตรีเองเร็วเกินกันเลยทีเดียวอนุทินออกไปซะเดี๋ยวนี้นะเนี่ยทางนี้ไม่ต้องการอีกฝ่ายหนึ่งล่ะจ้าอีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าเนี่ยอนุทินอยู่ก่อนเว้ยเฮ้ยใจเย็นๆแล้วก็สอดประสานกับที่อดีตนายกทักษิณครับท่านได้ออกมาบอกนะเนี่ยเพื่อไทยว่าควรจะเรียกอะไรวะเนี่ยเก้าอี้มหาดไทยคืนนะครับท่านผู้ชม จากภูมิใจไทยครับท่านเรื่องจะไม่เกิดเป็นเรื่องนะครับท่านถ้าเกิดสมมติไม่ออกมาพูดแบบนี้หรือไม่บางฝ่ายประเมินว่าเฮ้ยแต่ถ้าเกิดสมมติอันนี้มีการปรับพ้นมหาดไทยจริงนะครับท่านผู้ชมทีนี้ลงล็อกเลยนะเนี่ยเดี๋ยวจะต้องมีมาแบบนี้ กระดาษ A4 เตรียมขาดตลาดอดีตนายกทักษิณดร.ทักษิณนั้นเนี่ยครอบงำอะไรจ้าครอบงำเพื่อไทยนั้นเนี่ยเหตุออกมาบอกแบบนั้นแบบนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าอิงทำตามตอนแรกผมก็นึกว่าจะเป็นแบบนี้อันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าปรับจริงพ้นไม่พ้นนะครับท่าน เฮ้ยเดี๋ยวออกมาพูดแบบนี้นั้นเนี่ยเดี๋ยวอิงจะทำอีกแบบนึงนั้นเนี่ยให้เขาตามเกมไม่ทันสุดท้ายถ้าเกิดทำตามนี้ก็โอ้ยไม่รู้ว่าจะร้ายมากกว่าดีหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมท่ามกลางตอนนี้ครับท่าน ปิยบุตรก็ออกมาบี้นะเนี่ยหม่องเท้งก็ได้ทีออกมาเลยครับท่านโวยนายกนะเนี่ยอะไรวะเนี่ยถามครับท่านมีความเป็นผู้นำหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมในขณะที่หม่องเท้งล่ะจ๊ะโอ้ย วิโรจน์ยังดูเป็นผู้นำมากกว่าไอ้รัชนกยังดูมีเสน่ห์มากกว่าไหมสิริกัญญาน่าจะขึ้นเป็นหัวหน้าแทนมากกว่านะครับท่านผู้ชม ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้เก็บข้าวของเรียบร้อยแล้วอนุทินนั้นเนี่ยสั่งเจ้าหน้าที่ทยอยขนของออกจากห้องทำงานมหาดไทยครับท่านหลังแตกหักภูมิได้เพื่อไทยอันที่3ชั่วโมงก่อนพลังประชารัฐเป็นอย่างไรบ้างจ้าประวิตรครับท่านกล้าวนะเนี่ยพลังประชารัฐก้าวใส่รัฐบาลถึงเชิญก็ไม่ไปเชิญไปไหนวะ เป็นรัฐมนตรีหรือเปล่าหนุนปรับกระทรวงกลาโหมซัดฮุนเซนนั้นเนี่ยอย่าเอามาเป็นเครื่องมือหรือเปล่าวะ อ๋อซัดฮุนเซนอย่าเอามาเป็นมิตรนะครับท่านผู้ชม อันนี้มิตรครับท่านมิตรภาพไม่ใช่มิตรผลอันนั้นคือยี่ห้อน้ำตาลก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดสมมติเป็นตัวผมนะเนี่ย ตั้งแต่ 2-3 วันก่อนแล้วนะครับท่านผู้ชมถอยพยายามถอยให้เห็นก่อนไปเฮ้ยทีนี้ปุ๊บโหแบบนี้เข้าทางไปเฮ้ยบางอันนี้บางส่วนไม่ใช่ผมแล้วนิรเทศไปซะเสียนะแม่งกลับไปให้หมดนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดเป็นผมล่ะจ๊ะโอ้ยคงจะต้องใช้มาตรการซาดิสนะครับท่านอาจารย์สุขุมนวลสกุลก็ได้ออกมาให้สิอะไรวะเนี่ยนักมีคนเชิญไปวิเคราะห์ครับท่านประมาณอาทิตย์กว่า2อาทิตย์ที่แล้วบอกนะเนี่ยตระกูลชินวัตรต้องตัดสัมพันธ์ครับท่านกับตระกูลฮุนเซนเพราะคนก็พร้อมที่จะเชื่ออยู่แล้วบางส่วนก็คลางแคงใจแล้วออกมาแบบนี้ล่ะจ๊ะ จะเป็นจุดเริ่มต้นของจุดจบหรือเปล่านะก็ไม่อาจบอกได้นะครับท่านผู้ชมแต่บอกได้สิระเจนจาคะมุ่งหน้าเข้าสู่คุกอย่างเป็นทางการเอเชียนเกมครับท่านจตุพรเริ่มขยับนั้นเนี่ยหลังจากโดนฮุนเซนครับท่านออกมาตีกินนั้นเนี่ยน้องจตุพรใจเย็นๆหน่อยอะไรวะเนี่ยฮุนเซนบอกว่าเคยให้ข้าวให้น้ำตอนลี้ภัยนะครับท่านผมก็ไปสืบมาแล้วจตุพรก็ไม่เคยลี้ภัยครับท่านออกบอกมาแบบนี้หล่อซะอีกนะเนี่ย ผมไม่สามารถที่จะไปได้แม้น้องสาวน้องชายผมก็บอกให้ลี้ภัยไปก่อนไม่งั้นอาจจะโดนสั่งเก็บเดี๋ยวผมไม่สามารถทิ้งพี่น้องคนเสื้อแดงได้อะว่าไปนั่นส่วนที่ลิ้มทองกุลล่ะจ๊ะฮุนเซนก็ออกมาบอกว่าเนี่ยเป็นภัยความมั่นคงของเขมรนะครับท่านผู้ชม ก็เลยกลายเป็น พันผือพ้นเลยนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ต้องติดตามครับท่านชองดองชองดองแบบนี้ต่ออ่อนปวกเปียกต่อไปก็น่าจะเก้าไข่นะครับท่านใกล้เข้าไม่ใช่เก้าไข่จุดเริ่มต้นของจุดจบหรือเปล่าไม่อาจบอกได้แต่บอกได้ที่ว่าต้อง เดินหน้าแล้วก็ลุยมันเลยครับท่านส่วนไอโฆษกเพื่อไทยนี่ปลดไปซะนะเนี่ยแล้วก็ใครมาเป็นจ้าให้อิงมาเป็นเองก็ได้มีก็เหมือนไม่มีก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่รู้แน่ๆ add ไลน์ Nut View ช็อปสั่งซื้อสินค้าเข้ามาได้หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางติดตามต่อไปครับท่านไทยจะเอาคืนเขมรอย่างไรนะครับท่านผู้ชมจะอ่อนต่อไปหรือจะแข็งขึ้นก็ไม่อาจบอกได้ครับท่านเหตุการณ์อนาคตจับตามองอีกทีจึงขอจบแถลงไขแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับท่าน